ดีครับ
Ça va
updating หน่อย <laughs> พ่อใหญ่คือ dark แต่ว่าพ่อใหญ่คือแบบว่าผิวสีน้ำตาลตากแดดทั้งสองคนไปจ้ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมากินแมคโดนัลล์นะคะ มาซื้อหน้าตากเห็ดนะคะ อันเก่ามันตาย What you prefer this one?
This, this is uh,
Stronger or what?
quite similar, but
What you prefer?
Hmm?
What you prefer?
We take the same.
ตากแห้งเห็ด ขับรถมา สี่สิบห้า กิโลมาซื้ออันนี้ อันเก่าตายเลยพี่น้องมันหลายปีละ ไปจ้ะ Tu puis euh, les médicaments เนาะ
Oui, oui.
อ่าอารมณ์ดีได้ไหนเยี่ยมโอ้ย เดี๋ยว
J'ai pris.
วันนี้เราจะเอาเห็ดไปส่งพี่เจนนะทุกคนบ่ายสอง ง่ายๆวันนี้จริงก่อนพ่อใหญ่ดูสิดูปากหน่อย เมื่อวานเชฟ โอ้ tu es beau. Tu content? Tu es content?
Oui.
จะมีความสุขไหมถามเราบอกว่ามียิ้มแย้มแจ่มใสแตกแตกแตกยุงกัดเดี๋ยวนี้ mosquito sucking วันนี้สิไปส่งเห็ดพี่เจนนะจ๊ะพี่น้อง ส่งเห็ดพี่เจนบ่รู้จักโลบ่มีตรงสั่งสิบกว่าโลแล้วมั้งเห็ดสวยๆเลยจ้ะไปส่งไพอยู่ลูสวิก้านะคะ แล้วไม่กล้าเข้าป่านะคะใครอยู่ลูสวิก้าไม่กล้าเข้าป่าย่านทากย่านงูย่านเห็บย่านหยังทากไอได้นะคะ ถ้าไอยังอยู่นี่เอามาเอาเอาไปกินเลยจ้ะไอให้เลยนะคะ อืมอันนี้คือเพิ่นอยากอุดหนุนอายพี่น้องเอ้ยก็ขอบคุณมากๆเนาะไปจ้ะขับรถก่อนนะคะอู้หาเห็ดจนแหล่จนดำพี่น้องเอ้ยหาเห็ดจนแหล่จนดำพี่เจนเราก็อยากซอยอายนั่นแหละพี่น้องเอานี่วะ
On y va.
ไป เมื่อวานนี้เมื่อย ขับรถมา ขับรถมาจากหาเห็ดจนสิเป็นร้อยพี่น้องเอ้ยเมื่อยแฮง มีหลายคนบอกว่าทำไมทำไมไม่พากันไปเช่าบ้าน คือไอบอกแล้วบ้านตรงที่ไอซีอยู่เนี่ยมันบ่ว่างเด้อพี่น้องเด้อสิได้มื้ออื่นจ้ะมื้ออื่นมื้อฮือนี่สิได้เฮือนแล้วนะคะ อยู่อาทิตย์หนึ่งนะคะ อยู่อาทิตย์หนึ่ง แล้วก็บ่ได้อยู่ตรงเมืองที่เจ้าของหาเห็ดพร้อม ยี่สิบห้ากิโลพี่น้องเอ้ย this way this way this way
À gauche.
ยี่สิบ
Yeah.
เมืองนี่มัน มันหาตรงเช่าค่อนข้างที่สิยากเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าอยากบ่ใหญ่บ่ได้แม่นว่าอยากประหยัด เอ่ออหย่างนะประหยัดค่าใช้จ่ายดอก เพราะว่าค่าเช่านี่มันก็สามสิบยูโรเนาะสามสิบเอ็ดนิดสามสิบสองนิดนิดค่าห้องก็แค่ห้าหกสิบกับผ้าผ้าจักหน่อย เพิ่มจักหน่อย แต่ว่ามันบ่มีนะคะ มันหายากเป็นอพาร์ตเมนต์ก็บ่ได้อยากอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เออ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ตรงเฮือนเจ้าของอยู่นี่ก็ได้ราคาก็เจ็ดสิบแปดสิบแบบนี้นะทุกคนก็ถือว่าค่อนข้างที่จะถูก เพราะว่าช่วงเดือนอ่าสิงหามันก็เป็น ว่าง่ายยุโรปทางตอนเหนือเพิ่นก็บ่ได้อ่า บางคนก็ finish vacation แล้วบัดนี้นะ ก็เลยเว้าให้พี่น้องฟังเนาะ ตอนส่งเห็ดก็อาจสิบ่ได้ถ่ายดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าไอโดยส่วนมากพี่น้องสังเกตบ่โลดไอน้อยนักที่สิถ่ายบุคคลที่สามหรือ เอ่อ ข้างนอกอย่างประมาณนี้ เหตุผลว่าเป็นหยังคือบ่ค่อยได้ไปหยังแบบนี้นะ นอกจากพี่ชนพี่เล็กแบบนี้ไอถ่ายอยู่คนสนิทแบบนี้ แต่ว่าคนบุคคลที่สามเราบ่รู้ว่า เขาจะเข้ากล้องนำเราหรือบ่แบบนี้นะ ส่วนพี่เจนนี่เพิ่นก็อยู่ ถ้าจำบ่ผิดเราอยู่สต็อกโฮล์มเพิ่นแหละ เรามารับแฟนเรามื้อเราก็เมือ เราบ่กล้าเข้าป่า มีเห็ดไหมน้องอายเราว่า อันนี้เราเบิ่งใต้อายทางเพจนะคะ พี่อยากได้ห้าโลสิบโลไปฝากเพื่อนอายก็เลยเอาไปแบบจุกๆแล้วสิบกว่าโลพอแหละอายสิแถมให้เราเลยเพราะว่า คือบอกแหละอายก็อยากใครบ่กล้าเข้าป่าหาเห็ดหรือหยังมันได้บอกอายได้นะคะเอามากินเลยถ้าอายยังอยู่แถวนี้นะ อืม นั่นแหละค่ะสำหรับคนที่ใจดีอุดหนุนอายอายก็ขอบคุณมากๆนะทุกคน ก็ดีอายก็ได้ซอยพ่อใหญ่ซอยนิดๆหน่อยๆเราก็บ่เอาดอกพี่น้องแต่เวลาอายซื้อของอายก็สิจ่ายเองแหน่แบบนี้นะพ่อใหญ่เราบ่ได้เอาดอกว่าว่าไปเรามีความเป็นสุภาพบุรุษอยู่พี่น้องเอ้ยทริปนี้ ถึงอายอยากซอยเราปานใดเนาะเราก็ยังบอกว่าบ่เป็นหยังเก็บเงินเธอไว้เก็บเงินเธอไว้แบบนี้นะอืมนั่นแหละค่ะทุกคน ก็ดีคือกันกับเบิ่งเอาว่าแนวใดอาจสิซื้อของให้เราเล็กๆน้อยๆตอนที่เมือฝรั่งเศสก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะเราก็เบิ่งพี่น้องเราก็สดชื่นได้ยิ้มแย้มแจ่มใส You are not happy to see your face now.
<laughs> ฮะ คือเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกว่าอยู่บ้านอยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นไปได้ก็สิพาเราไปแคมปิ้งแถวฝรั่งเศสนั่นแหละ กลับไปจังเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งอืม โอเคเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อน
Dans cinq cents mètres, au rond-point, continuez tout droit sur Gamla Bangatan, route cinquante.
Which one?
Là-bas, euh, là-bas. Ouais.
Here?
Oui.
Dans trois cents mètres, au rond-point, prendre la troisième sortie sur Faluvegen, route cinquante.
You go that way.
Au rond-point, prendre Faluvegen.
Is it?
Oui. Et après,
Dans
ใกล้จะถึงบ้านพี่เจนแล้วนะคะ ถ่ายบริเวณรอบๆชนบทของสวีเดนให้เบิ่ง เป็นบ้านตากอากาศของเราจ้ะ นี่นะคะ เป็นทางเข้าบ้านของ
<laughs> people they, they, they tell you.
Here.
Here, yes.
I think this one, no? Not yet.
Yeah, that one. Large wagon, yeah.
Here.
Yeah.
ตรงไป
Tongpai.
Dans six cents mètres, votre destination se trouvera sur la droite.
In six hundred meters we are arriving. My goodness.
ไอ้บ่รู้ว่าพี่เจเราติดตามไอทาง YouTube หรือบ่นะคะ อันนี้คือเรา อันนี้ไอทาง
My God.
I think it's here.
Votre destination se trouve sur la droite.
Ah yes, it's here.
<sighs> ถึงแล้วจ้า
One.
ตอนนี้ก็กลับมาจากส่งเห็ดให้พี่เจแล้วนะคะทุกคน พาพ่อใหญ่มาเติมน้ำมันจ้ะ นี่ แล้วก็จะไปซื้อของนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูรองเท้าบูทก่อนนะคะทุกคน อู้บังเกิบบูท นี่ไง same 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 as the one in a no not like that. ไม่มีรองเท้าบูทนะคะทุกคน มีแต่อันราคาห้าร้อยยูโร ไม่ไหวไปนี่ไง ไป ไปวิลลิส อัปเดตจ้า updating จ้า กินกาแฟพี่น้อง มาเบิ่งเกิบบูทบ่มี ก็เลยมานั่งกินกาแฟ ดาวน์โหลดคลิปบ่มีเน็ต มาหาดาวน์โหลดตามร้านกาแฟกาแฟ อ่ะ อันนี้สั่งกาแฟ